สำหรับคลิปนี้ Check In with Alexaa จะพาเพื่อนๆไปทานมื้อเที่ยงใจกลางกรุง กับบุฟเฟ่ที่มีเมนูไม่ต่ำกว่าร้อยรายการ อิ่มให้พุงตึงอร่อยแบบตัวโยกกันให้หนำ กับแต่ละเมนูที่คัดสรรวัตถุดิบแบบพรีเมียมนำมาเสิร์ฟ ทั้งกระทะร้อนหรือว่าชาบูก็มี เป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นที่รวบรวมวัตถุดิบที่ดีจากหลากหลายมุมโลก มีให้เลือกไม่ต่ำกว่า สองร้อย เมนู ถือว่าเป็นพรีเมียมบุฟเฟ่อันดับต้นๆของเมืองไทย อิ่มฟินของข้าวจบมันต้องตบด้วยของหวาน ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check In with Alexaa ที่ Kouen Premium Buffet
Even when you feel low, you can still go.
สำหรับการเดินทางครั้งนี้เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีสยาม มาที่สยามวัน แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้น ห้า กันเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นครบรอบ เก้า ปีด้วย อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคา หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทนะ แต่สำหรับเรามื้อนี้มีโอกาสทานเป็นครั้งแรก ขอลอง Kouen Platinum ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท จาก เก้าร้อยสี่สิบบาทก่อนเลยครับ
Bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can
มาลองส่องบรรยากาศด้านใน รวมไปถึงซูชิบาร์ที่มีวัตถุดิบแบบพรีเมียมรอเราอยู่
They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
ขยับไปทางขวาหน่อยก็จะเป็นในส่วนของโซนเครื่องดื่มครับ มีทั้งน้ำอัดลมแล้วก็มีชาให้เราเลือก แต่หากใครชื่นชอบไอศครีม ออเดอร์ผ่าน คิว อาร์ Code ได้นะ เอาละครับ พอเราเลือกที่นั่งได้แล้ว ทีนี้ก็มาดูเมนูกัน มีรายการอะไรให้เราเลือกบ้าง กับราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่ามีหลากหลายเมนูที่น่าสนใจเลยนะ ลองส่องไว้ประกอบการตัดสินใจกันดูนะครับ มีทั้งเนื้อวากิว ซูชิหน้าต่างๆ รวมไปถึงซาชิมิด้วย
Matter like some batter in your brain.
มีทั้งปรุงรสแบบยำแล้วก็แบบให้แซ่บขึ้นด้วยนะครับ
Play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad
หรือชื่นชอบเป็นรายการแบบย่าง หรือเป็นแบบเทมปุระ รวมไปถึงแบบชาบู ก็มีเช่นกันนะครับ
till you're feeling no more pain.
และเมื่อออเดอร์แล้วนั่งไม่นานก็มีเมนูมาเสิร์ฟครับ เริ่มต้นกันเลยกับรายการนี้ ไข่หวาน และซูชิหน้าไข่หวานไข่กุ้ง ตามมาด้วยแซลมอนซาชิมิ อยากทานกี่เสิร์ฟก็แจ้งได้นะครับ อีกหนึ่งรายการที่สายเนื้อไม่ควรพลาด ลิ้นวัวพรีเมียมโชยุสุเกะ spicy ตามมาด้วยปลาหมึกยักษ์ดองวาซาบิ และเมื่อลิ้นวัวมันโออิชิก็ต้องเพิ่มรายการนี้เลย ลิ้นวัวพรีเมียมย่าง เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ดองเลยนะ ต่อกันมาติดๆกับหอยแมงภู่ผัดกระเทียม ถ้าใครชื่นชอบแบบเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดหน่อย ก็บีบมะนาวกันเลยครับ และเมื่ออยากต่อ feel กับอารมณ์จี๊ดจ๊าดก็ต้องรายการนี้เลย หอยนางรมพริกเผาซีฟู้ด เสิร์ฟคู่กับหอยนางรมพร่านะครับ ต้องการกี่ตัวก็แจ้งกันได้เลย แต่ถ้าชื่นชอบแซลมอน ลองรายการนี้ดูครับ เป็นแซลมอนแซ่บมาถึงครึ่งทางก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทานไปยิ้มไปเลยครับ อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยจนต้องออเดอร์ซ้ำ ก้ามปูชุบแป้งทอด แป้งกรอบไม่หนาจนเกินไป เนื้อปูหวานจับใจ เลยต้องออเดอร์อีก สำหรับเสิร์ฟนี้ก็จะมีซูชิหน้าท้องแซลมอน ซูชิหน้าหอยสังญี่ปุ่น แล้วก็โลกุ้งเทมปุระครับ หรืออยากทานแบบรวมๆ ลองรายการนี้ดู เป็นข้าวหน้าปลาดิบรวมหั่นเต๋า ใครเป็นสายชีสครับ มาลองรายการนี้เลย หมูสามชั้น ชีสลาวากระทะร้อน top ด้วยไข่กุ้งด้วย กลิ่นนี่เรียกว่าเตะจมูกเลยนะ ไฟลุก กลิ่นหอม ชีสนี่เยิ้มเลย แต่ถ้าใครเป็นสายชาบู แนะนำรายการนี้ครับ ชาบูหมูดำ ชื่อหมูดำแต่สีไม่ดำนะ แถมรสชาติหวานอีกด้วย และระหว่างรอหมูสุกก็มาทานรายการนี้กันครับ กุ้งทอดเทมปุระ ตัวแป้งกรอบกรุบกรุบแถมเนื้อกุ้งด้านในก็หวาน เนื้อเด้งดีครับ อีกหนึ่งรายการที่สายเนื้อไม่ควรพลาดนะครับ ลิ้นวัวพรีเมียมทอด ทานแล้วรู้สึกไม่เหนียวด้วยนะ หรือถ้าท่านใดชอบสไตล์แบบผัด แนะนำให้ลองทานรายการนี้ครับ เนื้อผัดซอสญี่ปุ่น top ด้วยงาขาวและต้นหอมหน่อย หอมเด็ดเลยครับสำหรับรายการนี้เป็นเบคอนพันเห็ดเข็มทองครับ ทำออกมาทานแบบพอดีคำ รสชาติอร่อยอยู่นะ เราลองออเดอร์แบบสามคำดู ถ้าอร่อยก็ออเดอร์เพิ่มกันได้นะครับ ท่านใดชอบแนวจี๊ดจ๊าด ลองรายการนี้ดูหน่อย หอยนางรมซีฟู้ดช็อต top ด้วยไข่กุ้ง ก็จี๊ดจ๊าดอยู่นะ หรืออยากจะทานแซลมอนแซ่บก็มีเช่นกันนะครับ โดยที่หนึ่งเสิร์ฟก็จะมีด้วยกันห้าชิ้นนะ และเมื่ออาหารทั้งหลายกองอยู่ตรงหน้า พร้อมด้วยชาบูหมูดำสุก ก็ได้เวลาสวาปามกันแล้วครับ เมนูนั้นก็ดูดี เมนูนี้ก็โดนใจ รสชาติหวานไม่เหนียวเกินไป ก็ทานกันไปยาวๆเลยครับ เรามีเวลาแห่งความสุขสำหรับมื้อนี้ยาวกันจนถึงสองชั่วโมงเต็มๆ เคี้ยวให้หนำ หม่ำให้อร่อย แล้วลองดูเมนูว่ามีรายการไหนน่าสนใจ หรือว่าอยากจะเบิ้ลซ้ำก็จัดกันได้เลย และเมื่อของคาวจบมันก็ต้องตบกันด้วยของหวานสักหน่อย มาเลยครับกับรายการนี้ ไดฟุกุมัทฉะ และต่อกันด้วยเค้กไข่โคเอ็น หนึ่งเสิร์ฟก็จะมีด้วยกันสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ตบท้ายกันด้วย soft serve รส two-tone มื้อนี้อิ่มพุงตึงกับความหลากหลายของเมนูในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งคน เสิร์ฟเมนูแบบพรีเมียมที่มีให้เลือกสรรไม่ต่ำกว่า สองร้อย รายการ พร้อมอิ่มอร่อยทานกันให้คุ้มๆยาวๆกันไปเลยถึง สอง ชั่วโมง แล้วถ้าท่านใดสนใจแนะนำให้ลองเช็คโปรโมชั่นดูเผื่อมีอะไรดีๆ จะได้มาเช็คอินแบบเรา สำหรับมื้อนี้อิ่มพุงกลม ขอกลิ้งกลับบ้านก่อนนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย